สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มา ชมนะคะ ดูสิ จอดอยู่เต็มบ้านเลยค่ะทุกคน จะขับคันไหนดีเอ่ย อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ก็เลยพามาชมบรรยากาศนอกบ้านนะคะทุกคน โกดังโรงจอดรถเต็มนะคะรถต้องจอดอยู่นอกบ้านทุกคันเลยทุกคนนะคะ ตอนนี้กำลังจะขายออกนะคะ ต้องขายออกอีกสองคันค่ะทุกคน ไม่มีที่จอดมีคนอยู่สองคน มีรถอยู่สี่คัน โอ้ย จะทำยังไงดีนี่ ก็พาชมบรรยากาศนอกบ้านรอบบ้านค่ะทุกคนอากาศดีดีค่ะ ดูสิ วันนี้วันหยุดพอล่าไม่ออกนอกบ้านเลยประตูรั้วก็ไม่เปิดค่ะทุกคน อากาศดีก็เลยมาเดินออกกำลังกายหน้าบ้านนะคะดูสิ พาชมบรรยากาศเมืองนอกทุกคน เนาะคิดถึงบ้านเราอากาศร้อนสงสารคนบ้านเรามากเลยแต่อยู่นี้อากาศดีดีทุกคนเป็นเมืองที่พอล่าอยู่แล้วมีความสุขอากาศดีนะคะทุกคน ร้อนก็ไม่ร้อนมากหนาวก็ไม่ได้หนาวมากนะคะ พอล่าชอบบรรยากาศดีคุณภาพชีวิตดีมากเลยค่ะทุกคนเพื่อนบ้านดีนะคะ เงียบสงบเป็นย่านคนที่เกษียณอายุอยู่แถวนี้นะคะเป็นคนรุ่นเก่าค่ะนะคะก็จะเป็นหมู่บ้านเก่าทุกคนอยู่แบบสิทุกคนอยู่บ้านนะแต่เงียบนะคะทุกคนดูสิ มีความสุขนะคะ หาความสุขให้กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะเมเบิลนี่ พอล่าชอบมากเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนบ้านนะเงียบเพื่อนบ้านก็ดีนะคะมีแต่คน เกษียณทั้งนั้นเลยนะคะอยู่แถวนี้หน้าบ้านก็เนี่ยค่ะ สะอาดสะอ้านน่าอยู่มากเลยนะคะ พอล่าก็พามาอัปเดตบรรยากาศนะคะวันนี้เนาะ เนี่ย ก็หน้าบ้านค่ะทุกคน ปลูกต้นไม้เต็มหมดเลย น่าอยู่ อยู่แบบถ่ายมุมนี้นะคะ นี่ก็เป็นรถสปอร์ตพอล่าก็ไม่ชอบขับหรอกมันเตี้ยขับยากทุกคน อึดอัดนะคะก็ กำลังอ่าลงขายนะคะทุกคน พอล่าไม่ชอบรถสปอร์ตพอล่าชอบรถใหญ่ๆนะคะสูงๆขับสะดวกสบายนะข้างรั้วก็คุณพ่อบ้านดูสิ ปลูกต้นไม้เต็มนะคะทุกคนอยู่กับธรรมชาตินะคะชีวิตเรียบง่ายค่ะทุกคน พามาชมสวนนะคะ มะเขือเทศนะคะยังอยู่มะเขือนะคะ ผักก็กำลังออกค่ะนี่ค่ะปลูกในล้อรถทุกคน กำลังขึ้นเบี้ยเต็มเลยมะเขือนะคะต้นใหญ่นะคะดก เก็บกินตลอดเลยนะคะ เห็นต้นส้มให้ดูนะคะกำลังดกมากเลยนะคะ ส้มต้นนี้ดกมากๆทุกคนหวานอร่อยค่ะนะคะอันนี้ก็ต้นมะนาวทุกคนดูสิ มะนาวกระดกเต็มต้นเลยนะคะ อันนี้ก็พริกทุกคน พริกก็ดกนะ มีกินนะปลูก ยังไงก็ได้กินค่ะทุกคน พริกหยวกนะ พริกไทยนะคะ เนี่ย พอล่ายังไม่ได้เก็บเลย เข้าหน้าหนาวแล้วนะคะ พอล่าก็จะเริ่มเก็บเขานะคะ ตัดเขาแล้วนะคะ ทุกคน เนี่ย ต้นกระถินนะคะ ออกออกฝักนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิต นี่แหละค่ะ ชีวิตความเป็นอยู่แบบง่ายๆพอล่านะคะ silver beet ก็มีกินตลอดปีเลยทุกคน ตัดกินเขาก็โป่งขึ้นใหม่เรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็นะ ผักชีค่ะทุกคน นะคะ หวานกำลังแตกนะ ปลูกทานเองทุกคนง่ายๆนะคะพอล่าก็พาชมหลังบ้านนิดๆหน่อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ